อัปเดต กฎชุมชนนายหน้า TikTok ใหม่ เริ่มใช้ 25 กันยา 2568 มีอะไรบ้างไปดูกัน สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity 88 วันนี้รีบมาอัปเดตเรื่องของกฎชุมชนนโยบายใหม่ที่นายหน้า TikTok ต้องได้เจอนะ ก็จะมี 2 กฎด้วยกันเริ่มวันที่ 15 และวันที่ 25 วันที่ 15 เนี่ยนะครับคุณจะได้รับกฎชุมชนข้อหนึ่งคือเรื่องของการที่คุณนั่นไม่ใช่ต้นฉบับ และวันที่ 25 คุณจะได้รับเงื่อนไขใหม่การเป็นนายหน้า คือการที่คุณลงคลิปนะครับ ซ้ำๆแล้วก็ไม่น่าดึงดูด เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตาม มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ และฝากคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์ม นี่แหละครับ ทางเลือกอีกหนึ่งทาง ทางเลือกที่จะเป็น นายหน้าบ้านส้มบ้านเขียวบ้านแดงบ้านฟ้า มาเรียนคอร์สเรียนตลอดชีพ 399 อ่ะไปดูกฎชุมชนใหม่ เวลาเราจะดูพวกกฎใหม่ๆเนี่ยนะครับหรือว่ามีการแจ้งเตือนอะไรให้เพื่อนๆดูตรงกระดิ่ง ตรงกระดิ่งแจ้งเตือนเห็นไหมครับมันจะมีกระดิ่งนี่กดเข้าไป เวลามันมีแจ้งเตือนมันจะขึ้นเป็นเลข1เลข2เลข3เนาะอ่ะกดตรงกระดิ่งนะครับ พอกดเข้ามาแล้วมันจะมีแจ้งเตือนที่เป็นแบบนี้เห็นไหมนี่เป็นตัวแบบนี้นะที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับนี่ไหมนโยบายใหม่อันนี้นโยบายเรื่องของการทำซ้ำไม่ใช่ต้นฉบับเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูกันอ่ะกดอันข้างบนนี้ก่อนกดตรงนี้กดคลิกเข้าไป เสร็จแล้วให้มากดตรงนี้ศูนย์นโยบายครับกดเลยเรียนรู้เพิ่มเติมกดตรงเรียนรู้เพิ่มเติม เสร็จแล้วให้เลื่อนไปดูข้างบนตรงนี้มันจะมีให้เราเลื่อนแท็บไปนะครับแล้วหาคำว่าอัปเดตนโยบายล่าสุดนี้ เราก็ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมตรงนี้เรามานั่งเรียนรู้ได้อันนี้ก็เขาอัปเดตเมื่อวานนะครับวันที่11เดือน9ทีนี้มันมีนโยบายมาแล้วนี่เห็นไหมนี่ล่วงหน้าเลยนะตุลาไปแล้วแต่นโยบายของเดือนนี้นะเดือนนี้นะครับนี่วันที่25แต่ก่อนจะไปดูวันที่15นี่ดูนี่เลยวันที่15ใกล้แล้วนะครับ15นี้เริ่มแล้ว เนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับ อัปเดตนะครับเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับอย่างเช่นนะครับเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับได้แก่ฟีเจอร์เรื่องของการ stitch นะครับกับวิดีโอสินค้าที่ไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็นใดๆเพิ่มเติม ก็คือคุณ stitch วิดีโอแต่คุณไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มไม่ได้ทำอะไรเพิ่มไม่ได้นะอันนี้นะครับอัปเดตโอวิดีโอนะครับหน้าจอภาพยนตร์หรือรายการทีวีนะครับเบอร์วิดีโอและลายน้ำอันนี้ก็ไม่ได้นะครับฟีเจอร์ stitch อันนี้ duet อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพียงเสื้อผ้าแต่ละ live stream ที่ จัดทำโดยฉากหลังหรือการแสดงสินค้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆอันนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการตัดสลับระหว่าง live stream กับการเล่นคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ล่วงหน้า การสร้างวิดีโอเลียนแบบปึ๊บนี่อ่ะทุกคนมาอ่านดูแล้วกันเนาะตรงนี้มันจะถือว่าเป็นข้อที่เขาห้ามนะครับหากมีการละเมิดเดี๋ยวจะโดนตัดคะแนนการละเมิดระงับการได้รับค่าคอมแล้วก็ จำกัดการเข้าชมการมองเห็นเปิดการมองเห็นเนาะแล้วก็อาจจะถึงขั้นสูงสุดก็คืออาจจะโดนปิดตะกร้าถาวรก็มีนะอันนี้เรื่องของนโยบายเรื่องของการอะไรครับไม่ใช่ต้นฉบับ แปลว่าเราทำเองเนาะทีนี้มันจะสอดคล้องกันกับนโยบายวันที่25ครับการที่ไม่ใช่ต้นฉบับนะอ่ะดูอันนี้นะครับ25กดคลิกเข้าไป วันที่25เนี่ยเริ่มต้นนะครับเขาจะเขียนไว้เลยว่าทำไมถึงจะต้องอันนี้ไม่ต้องสนใจมันนี่เลย มันเพื่อนมาอ่านตรงนี้การใช้เนื้อหาที่ไม่น่าดึงดูดซ้ำๆนะครับเห็นไหมวิดีโอมีเนื้อหาซ้ำหรือคล้ายกันเป็นจำนวนมาก นะครับเดี๋ยวผมอธิบายจำนวนมากนะแล้วก็วิดีโอนะครับแทบไม่มีความแตกต่างกัน การจับมือการถือสิ่งจำนวนเป็นจำนวนมากที่ไม่แสดงนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมเขาเขียนว่าจำนวนมากจำนวนมากถามว่าแปลว่า ถ้าเป็นจำนวนน้อยอย่างเช่นมีสินค้า ผมเลื่อนลงมาเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอธิบายฟังเนาะจำนวนมากเนาะเสร็จแล้วการบรรยายเพิ่มเติมซ้ำๆนะครับ ใช้เครื่องมือแปลงข้อความนะครับเป็นเสียง ก็คือการใช้ AI อ่ะ AI นี่เขาจะไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนึงเรื่องของ AI นะครับ ใช้หลายบัญชีโพสต์วิดีโอที่คล้ายกันเป็นจำนวนมาก อ่ะทีนี้เขามีรูปภาพตัวอย่างผมจะอธิบายคำว่าจำนวนมากให้เพื่อนๆฟังแล้วเพื่อนๆลองไปทำดูนะคำว่าจำนวนมากก็คือเนี่ยคุณทำคลิปแบบนี้เห็นไหมมันคล้ายกันหมดเลยมันซ้ำมันไม่น่าดึงดูดแต่ถามว่าถ้าวันนี้ คุณทำคลิปแบบนี้1คลิป คุณออกหน้ากล้อง1คลิปคุณออกมาให้คำอธิบาย1คลิปแล้วคุณถ่ายคลิปแบบนี้1คลิปได้ไหม สำหรับผมถ้าถามถ้าตีเป็นข้อความผมมองว่าทำได้เพราะมันไม่ใช่จำนวนมากซ้ำๆคำว่าจำนวนมากซ้ำๆคือเนี่ยอย่างเงี้ยกับอย่างเงี้ยซ้ำไหมครับซ้ำภาพเล็กภาพใหญ่มันซ้ำเห็นไหมภาพนี้กับภาพนี้ซ้ำไหม ใกล้เคียงกันภาพนี้กับภาพนี้ซ้ำไหมซ้ำอันนี้กับอันนี้ก็คล้ายๆกันเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยถือว่าซ้ำทำซ้ำๆถือสินค้าอย่างเงี้ย ซ้ำไหมสำหรับผมอะผมมองว่าถ้าเราทำแค่ครั้งเดียวไม่ซ้ำแต่ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆ ติดกันซ้ำ ซ้ำนี่ เห็นไหมการถือสินค้าเห็นไหมการถือสินค้าแบบนี้ซ้ำอย่างเงี้ยถือ แต่มันไม่มีการออกหน้ากล้องเลยถ้าเป็นไปได้คือ1คุณออกหน้ากล้องด้วย มาถือออกหน้ากล้องลองใส่ลองสวมเขียนคำอธิบายหรือคุณจะถือแบบนี้1รูป นะครับได้ไหมได้หรือว่าคุณจะใส่ชุดไป ไหนก็แล้วแต่แล้วคุณมาใช้ได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยผมสำหรับผมถือว่า มันไม่ได้ซ้ำเป็นจำนวนมากแต่คุณทำแค่1ต่อ1นะเพราะฉะนั้นอันนี้ทำความเข้าใจนะครับถามว่าถ้าเราถือสินค้า อย่างเดียว1วิดีโอได้ไหมถ้าถามผมมันไม่ได้เป็นจำนวนมากอะมันทำแค่อันเดียวแต่เราต้องสลับกัน สลับเราออกหน้ากล้องบ้างไม่ออกหน้ากล้องบ้างเราพูดแล้วให้คำอธิบายบ้างไม่ได้ใส่แต่เสียงเพลงอย่างเดียว อย่างเงี้ยพอทำได้นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวถึงวันนั้นค่อยว่ากันวันที่25นะครับเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของการจำกัดการเข้าชมเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ จำกัดการเข้าชมแล้วก็ไม่ให้เข้าชมถาวรก็คือเขาอาจจะปิดตะกร้าเราไปเลยถาวรนะครับอันนี้ข้อนี้อันตรายเนาะอันตรายเสร็จแล้วอีกอันนึงเรื่องของการใส่ราคา นะครับมีคนถามผมเยอะเรื่องของการใส่ราคาเมื่อเดือนสิงหาเนาะนี่นะครับการแอบอ้างเรื่องของราคาตรงนี้เพื่อนๆลองมาอ่านดูแต่ดูตรงรูปภาพผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงรูปภาพ กดคลิกเข้าไปแล้วเพื่อนๆลองเอาไปขยายดูนะครับ ตรงนี้เขาจะมีให้เราดูเลยเห็นไหมนี่อะไรที่ทำได้ไม่ได้นะครับอะไรที่เราทำได้ไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้เห็นไหม เราใส่ราคาที่เป็นอาจจะเป็นราคาที่มันลดอยู่ตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ลดอยู่ตอนนั้นแต่มันไม่ใช่ราคาตรงนะเนี่ยราโปรโมทรองเท้านะครับ1คู่ในราคา15 บาทแต่ อันที่จริงแล้วราคาเพียง ราคาเต็มเนาะราคาเต็มมันก็คือ20ก็คือเหมือนรูปนี้ราคาเต็มมัน20แต่เราไปพูดตอนช่วงที่มันเป็นโปรโมชั่นแบบเนี้ยแล้วเราเขียนราคาไปเป็นราคานี้ไม่ได้แต่ถ้าเราเขียนราคานี้เต็มๆแล้วเราเขียนว่านี่เห็นไหม รองเท้าคู่นี้ราคา เท่านี้ แต่ลด 25% ในช่วงเวลาที่จำกัด เห็นไหมมันจะมีบอกไว้เลยเพราะฉะนั้นเรื่องของราคาเขียนได้ครับแต่ว่าเราจะต้องเขียนให้มันถูกต้อง ตามที่เขากำหนดนี่มาดูเรื่องของการบอกราคา นะครับการบอกราคาเห็นไหมนี่นะครับ โอเคไหมอ่ะลองไปใช้กันดูแล้วกันอันนี้ก็เอามาให้ดู เป็นยังไงกันบ้างครับดูจบไหม นี่คือกฎใหม่ที่เราจะได้เจอ วันนี้ถ้าคุณยังจมปักอยู่กับ TikTok แล้วไม่เดินออกไปหาการสร้างรายได้แบบอื่นเพิ่มมันจะยิ่งลำบากมากขึ้นวันนี้การเป็นนายหน้าของบ้านส้ม บ้านฟ้าบ้านแดงบ้านเขียวบ้านเหลืองและทุกๆแพลตฟอร์มที่สามารถทำได้ มันมีอยู่แล้วแต่เราต้องกล้าที่จะออกไปทำใครทำไม่เป็นฝากคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์ม399 399 สามารถทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยแล้วมาเรียนเจอกันในคอร์สเรียน มีความเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ฝากไลค์ฝากแชร์